สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพิรุฬห์ลักษน์ ชาเนล เย็นวันนี้นี่จ้ะ หมูจิ้มลวกนะจ๊ะ แซ่บๆ ถึงบ้านกันหรือยังจ้าทุกคนมาทานข้าวกันนะจ๊ะ นี่ หมูจิ้มลวกแซ่บๆ อืม อร่อย อืม นี่นะจ๊ะ หมูจิ้มลวก นี่นะจ๊ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยจ้ะ อืม ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะจ๊ะ สามสิบบาท นี่นะจ๊ะ อืม หมูคุโรบุตะ อืม อืม ให้ข้าวปนเนื้อแดงมาด้วย นี่ อืม คำโตๆเลยจ้ะแม่ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สามจ้า วันนี้ก็ต้องบำรุงนิดนึง พรุ่งนี้จะได้มีแรงเนาะ อืม น้ำจิ้ม มันแซ่บมากแม่ อืม อร่อยมาก ขอซื้อเขามา สามสิบ บาทเองนะเนี่ย สแกนคนละครึ่งด้วย นี่นะจ๊ะ พริก พริกจ้ะ พริกจ้ะแม่ ทำน้ำจิ้มได้เวอร์วังมาก สวัสดีผู้ชมคนดูทั้ง สามสิบห้า ท่านด้วยนะจ๊ะ อืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล กันเยอะๆนะจ๊ะ นี่ หมูจิ้มลวกยั่วๆจ้ะ